ไวต่อเสียงเหมือนกัน อ่า สวัสดีครับ พบกับช่างก๊อฟ test ก่อนส่ง อันนี้จะเป็น GPX โดรนนะครับ อ่า ในตัว All New นะ แล้วก็ sub สิบ นิ้ว อ่า Power คาร์ดีมินิ ตัวจิ๋วด้านในสั่งมาจาก Lazada นะ ร้านต็อกซาวอันนี้ก็ต็อกซาวเหมือนกัน ปีใหม่ วัดโวลต์ต่างๆ เก็บพวกสายหลบสาย แล้วก็ อ่าห่าง ไอตัวที่ที่มันอยู่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ปีมันจะห่างจากตรงเนี้ย ประมาณนิ้วข้อมือเราอันแรกเนี่ยนะ ข้อแรกคือสามารถขี่เปิดได้โดยที่เบสไม่หาย แล้วก็ที่วางโทรศัพท์ แบบเวลาเปิดโชว์อย่างนี้เนาะอ่ากันสะเทือนกันตกได้อ่ะทีนี้ก็เปิดเพลงเลย
คาเฟ่เคยนั่งคุยคืนนั้น เจ้าขึ้นร้องเพลง ยังคล้องมาลายรางวัล มาเที่ยวคาเฟ่คืนนั้น คุยกันถึงตีสองกว่า
สั่น
จำกลิ่นหอมกรุ่น เนื้ออุ่นอย่างที่ไม่หาย มีน้องเคียงใกล้
สายันสัญญาเด้อ
ช่วยให้ใจคลายปัญหา
เออนี่ไม่ใช่ นี่สายันนิรันดร
จิบเบียร์บางๆน้องนางเคียงข้างกายา ยามเหนื่อยใจยังครวญหา
กลางไหลทางด้านใต้เด้อ ยิงหลัง
มาคาเฟ่ทุกคืน คืนที่ไม่มา
อ่ะคร่าวๆ
เขาว่าเก๋ควงคุณใหม่
พอๆครับลูกค้ามารับ